สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ChalisaFamily ช่วงนี้สาก็ต้องขออภัยที่หายหน้าหายตากันไปเลยค่ะทุกคน อย่างที่ เอฟ ซี ก็รู้ๆกันอยู่ว่าที่เมืองไทยที่ใกล้ๆบ้านของสาที่เมืองไทยเกิดเรื่องราวขึ้นมากมายเนาะ ก็ช่วงนี้สถานการณ์หลายๆอย่างก็กลับมาเกือบจะปกติแล้ว แต่ก็ยังไม่ปกติดีเท่าไหร่ แต่ว่าหลายๆคนที่ได้อพยพไปก็ได้กลับมากลับมาที่บ้านคืนแล้วค่ะ แล้วก็แม่สาก็ได้กลับมาคืนแล้วด้วยเช่นกันเนาะ ก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบว่ารอดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมเนาะ อย่างที่ เอฟ ซี ก็รู้กันอยู่ค่ะ มันก็เลยทำให้สาก็ต้องกลับมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าที่ห่างหายไปก็เพราะว่าเรามีความกังวลเรื่องที่บ้านมากๆเลยค่ะทุกคน มันก็รู้สึกแปลกๆนะ ถ้าสาจะมาทำคลิปลงแบบว่าไปเที่ยวสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย สาก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคสักเท่าไหร่ค่ะ สาก็เลยตัดสินใจที่แบบ ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ถ่ายคลิปสักเท่าไหร่เลยค่ะทุกคนตอนที่เราไปเที่ยวสเปนเนาะ แต่ว่าตอนนั้นสาจะมารออธิบายให้ เอฟ ซี ได้ฟังในคลิปถัดไปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ยังเป็นคลิปตอนที่พวกเราไปเที่ยวกันที่ประเทศอิตาลีอยู่เลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราอยู่ที่อิตาลีนะคะ เพราะว่าสาเองก็รู้สึกเสียดายคลิปมากเลยค่ะ จริงๆสามารถทำให้เป็นสองคลิปก็ได้ค่ะ แต่ว่าสาจะทำแบบเร็วๆเลย เพราะว่ามันก็ผ่านมาสักพักใหญ่แล้วเนาะ หลายอาทิตย์แล้วสาก็เริ่มจะจำไม่ได้แล้วว่าเราไปตรงไหนกันบ้างนะ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบวันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนที่เราจะเดินทางกลับไปที่ประเทศสวีเดนนะคะ ก็วันสุดท้ายค่ะ ด้วยความที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่อิตาลี คุณพ่อก็เลยพาเด็กๆไปว่ายน้ำกันค่ะ เพราะว่าลูกๆชอบเล่นน้ำกันมากเลยค่ะ วันนี้คุณพ่อก็เลยพามาเล่นน้ำที่ทะเลค่ะ เราเดินทางมาที่ซีฟาลูบีชค่ะทุกคน สาไม่แน่ใจว่าสาออกเสียงถูกไหม ก็พยายามเข้าไปอ่านหลายรอบนะคะ แต่ว่าก็ออกเสียงได้ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนจ๋า ก็คุณสามีก็พามาค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปว่ายน้ำคุณพ่อก็ได้พาเด็กๆไป เดินชมเมืองกันก่อนค่ะ แล้วเราก็มานั่งดื่มอะไรเย็นๆค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศที่นี่ก็คือร้อนมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็หาอะไรกินเย็นๆก่อนที่จะพาเด็กๆไปว่ายน้ำนะคะ
Oj, kolla vad de gör.
ว้าว หลังจากที่พวกเราเดินชมเมืองอยู่สักพักพวกเราก็พากันกลับไปเอาของที่รถค่ะ เพราะว่าจะพาเด็กๆไปว่ายน้ำก็ต้องมีชุดว่ายนงว่ายน้ำแล้วก็อุปกรณ์ในการเล่นน้ำด้วยค่ะ ก็กลับไปเอากันที่รถค่ะ แล้วก็จะกลับไปเล่นน้ำค่ะวันนี้ วันนี้สาก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาว่ายน้ำนะ เพราะว่าสาไม่ได้ติดชุดว่ายนงว่ายน้ำอะไรมาเลยค่ะ ก็กะว่าจะให้คุณพ่อเล่นน้ำกับเด็กๆไปเลยค่ะ เพราะว่าสาคิดว่าสาไม่อยากเล่นน้ำทะเลค่ะ ถ้าเป็นน้ำสระธรรมดาสาก็จะเล่นอยู่ ก็เลยไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาค่ะ แต่ว่าพอเรามาถึงแล้วก็คือคลื่นแรงมากๆเลยค่ะทุกคนจ้าก็ถ้าจะพูดถึงแล้วลูกๆของสาก็ไม่ค่อยได้มีประสบการณ์ในการเล่นน้ำทะเลที่มีคลื่นหนักขนาดนี้ทุกคนจ๋าคุณพ่อก็พาลูกๆเล่นอยู่ใกล้ๆฝั่งแค่นี้เองค่ะ แล้วเวลาที่คลื่นมาก็จะพัดเขาแบบว่าพัดแรงมากอ่ะทุกคน แต่ว่า คนที่เล่นในน้ำอ่ะสามารถที่จะไปแบบไกลๆหน่อยได้ค่ะ น้ำมันไม่ได้ลึกขนาดนั้นค่ะ แต่ถ้าอยู่ใกล้ฝั่งมากเกินไปมันก็จะพัดแบบ พัดให้เราขึ้นมาบนฝั่ง แล้วมันจะรู้สึกแบบมันไม่สนุกอ่ะสาดูไปแล้วมันไม่สนุกลูกควรได้สัมผัสน้ำทะเลหนักกว่านี้เยอะกว่านี้สาคิดว่านะสาก็เลยตัดสินใจแบบว่าลงไปเล่นน้ำกับลูกค่ะ โดยที่แบบว่าไม่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำเนาะก็ใส่แค่ เสื้อในกางเกงในธรรมดาที่เราใส่ไปนี่แหละค่ะทุกคนสาคิดว่าคงไม่มีใครมาสนใจอะไรฉันหรอกฉันลงแบบนี้เลยดีกว่า ดีกว่าที่ปล่อยให้ลูกเล่นแล้วก็มันไม่สนุกเหมือนมาไม่ถึงทะเลยังไงก็ไม่รู้ค่ะสาก็เลยพาลูกๆเล่นน้ำทะเลค่ะ เข้าไปให้มันไกลจากฝั่งนิดนึง เวลาที่คลื่นแรงๆมาเราก็พาลูกกระโดดเล่นอะไรอย่างเงี้ยลูกก็สนุกสนานค่ะทุกคน แล้วก็อลิเซียก็ชอบมากด้วยเช่นกันค่ะ แต่ว่าพี่ออก้าของเราก็จะมีความกลัวไม่กล้าที่จะไปไกลๆ ทั้งที่สาบอกว่าแม่กอดเอาไว้แม่สอนว่าให้เล่นยังไงอะไรยังไงเขาก็แบบไม่สนใจเท่าไหร่ค่ะ แต่พี่ลีโอกับอลิเซียนี่ก็คือสู้สุดใจเลยจริงๆค่ะทุกคนก็คือสนุกมากไม่มีใครอยากจะหยุดว่ายน้ำกันเลยนะ เราก็อยู่ที่นั่นสักพักใหญ่เลยค่ะ หลังจากนั้นพวกเราก็พากันเดินทางกลับมาที่ห้องก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็พากันออกไปเดินเล่นที่ถนนคนเดินที่ที่เราไปเป็นประจำนั่นแหละค่ะ ก็ไปหาอาหารเย็นกินกันด้วยค่ะ
อาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ
Var det gott, Leo?
Mm.
Det är lax i pasta.
Ja. Jag trodde de där var mm, laxen.
นะอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อย
Put down.
Mamma. Mamma.
อืม
Kolla.
ว้าว เก่งจังเลย <laughs> อย่าดื้อ นั่นคือเล็ก
Jag
Jag, jag kan fråga efter mig.
เฮ้ยเลียว หมดแล้ว คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของเราแล้วนะคะ พรุ่งนี้พวกเราจะกลับสวีเดนแล้วค่ะ ก็กลับกันแต่เช้าเลย ออกจากบ้านประมาณออกจากที่พักประมาณเจ็ดโมงเช้านะ คุณสามีว่าค่ะ หลังจากที่เรากินอาหารเย็นเสร็จแล้วพวกเราก็เดินเล่นกันอยู่สักพักค่ะ แล้วก็พากันแวะมาที่ร้านไอติม วันนี้ร้านไอติมนี้ไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่นะ เมื่อวานนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าวันนี้ถนนจะดูโล่งๆค่ะ ไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่ ปกติคนจะเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนจ๋าจนไม่มีที่นั่งค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนก็ดีเหมือนกันค่ะ พวกเราก็เลยได้พากันมานั่งกินไอติมอยู่ที่ร้านนี้เลยค่ะ ไอติมเขาก็อร่อยค่ะ พวกเราก็จะกินไอติมกันก่อนที่จะไปนอนอย่างนี้ทุกคืนเลยค่ะทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะว่าที่อวบขึ้นอวบขึ้นทุกวันนี้เป็นเพราะอะไรค่ะ ก็อย่างนี้เลยค่ะ คุณสามีเลี้ยงดีมากๆค่ะ ช่วงนี้ช่วงที่เรามาเที่ยวกันอะไรอย่างนี้เนาะเขาเลี้ยงดีจริงๆค่ะ
ให้อลิเซียนำทางกลับบ้านนะจ๊ะ
ขึ้นห้องนะคะ ห้องพักตรงนี้ ห้องพักตรงนี้ไม่มีลิฟต์นะคะ ต้องเดินขึ้นบันไดค่ะ ทางเดินก็แคบแคบ ถึงแล้วค่ะ
Mamma, vänta det.
คือด้อม เตรียมตัวออกเดินทางไปสนามบินนะคะ เรียบร้อยกันทุกคนแล้ว เร็วๆกลับบ้านกันค่ะ อ๋อลิเซียระวังลูก คนสวย Ska du gå till, ska du åka till Sverige?
Mamma ring.
ต้องจ่ายค่าจอดรถก่อนนะคะ เมื่อกี้ไป check out reception ก็ยังไม่เปิดเลย ก็เลยออกกันมาเลยค่ะ แต่ว่าเอากุญจงกุญแจบัตรไปฝากไว้กับพนักงานอยู่ พนักงานที่เขาเสิร์ฟอาหารเช้าทำความสะอาดห้องอะไรประมาณนี้นะ เห็นเขาทำทุกอย่างเลยแหละเราต้องเอารถไปคืนนะคะ แต่ว่าที่คืนรถก็อยู่ตรงสนามบินตรงนั้นเองค่ะ สะดวกสบายดีนะ เวลาที่เช่ารถแล้วรถอยู่ใกล้ๆกับสนามบินค่ะ ถึงสนามบินแล้วจ้า เอารถมาคืนค่ะ นี่ค่ะ ที่เราเช่ารถอยู่ตรงนี้ค่ะ ร้อน <laughs> พี่โอกาหงุดหงิดร้อนค่ะทุกคน มันร้อนแต่ว่าที่สวีเดนอ่ะ มันหนาว ได้ข่าวว่าฝนตกนะวันเนี้ย เราก็ต้องใส่แบบเสื้อแขนยาวไปเนาะ
Jag har fått den här pengarna av Alicia.
อืมอ๋อ Jag ska få köpa någonting gott.
Mm. Jag har fått en till, fast, fast den är borta. Mamma, jag har fått en till fast den är borta.
Ja. Mm.
Då hittar jag inte den. Oskar, jag har fått.
ว้าวไปค่ะ ไปเช็คอินที่สนามบินกันค่ะ เสียระวังตกนะลูก ไปค่ะ อาหารอาหารเช้ากินกันก่อนนะคะ เรามาก่อนเวลาค่ะ เรามีเวลานะ คือเอากระเป๋าไปเช็คอินก็ยังไม่ได้นะเอากระเป๋าไปโหลดก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าเปิดเก้าโมงเช้า ตอนนี้เพิ่งจะแปดโมงเองค่ะ วอลเล็กครอซอง เฮ้
Hej. Hej. Pappa eller mamma, nu är klockan, nu är klockan eh, fyra, ska det vara sexton grader och vara sol i, i Sverige.
อาหารเช้านะจ๊ะ อาหารเช้าค่ะ ของมาม่าเหรอ บรรยากาศข้างในสนามบินนะคะ มองออกไปเห็นทะเลเลยค่ะ พี่ออก้าไม่กินเลยพี่ออก้า
นี่เชียร์
ไปขึ้นเครื่องกันจ้า
Jag sitter med dig.
อ๋อ อ๋อ อู้
En stor papegoja.
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้รอคุณพ่อกับพี่ลีโอกับออก้านะคะ เฮ้ยลิเซีย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย
Jag har sovit en gång och jag har... Eh, jag har ätit mat.
Har du sovit?
Jag har också ätit mat. Och jag fick chips.
Ja, vi äter mat.
Jag fick chips och Coca-Cola.
Varför?
Ja, jag ville. Jag var törstig.
Jag fick va och jag
ไปเอากระเป๋ากันค่ะ
Men jag har den inte.
ถึงสนามบินแล้วค่ะ ได้กระเป๋าออกมาแล้ว
Inte.
แต่ก็มายืนรอแท็กซี่ค่ะ
Jag vill inte bara promenera med vatten.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามค่ะ ค่ะแล้วก็ทริปเที่ยวเกาะซิซิเลียของประเทศอิตาลีก็จบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็มาคอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราด้วยนะคะ พวกเรากลับมาบ้านประมาณ สิบ วันค่ะ หลังจากนั้นพวกเราก็ได้เดินทางกันไปที่ประเทศสเปนค่ะ ก็ในคลิปถัดไปก็จะเป็นที่ประเทศสเปนนะ สาบอกว่าสาไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป แต่ก็พอจะมีคลิปเอามาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันค่ะ รอติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้พวกเราลากันไปก่อนค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกลับมาเจอกันใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Lilla stjärna na hur
Jag
på
krossade.
vad du är.
Jag tänkte att du krossade en fluga.
Skjuta mig nu.
Vad lite.
Eh, blinka lilla stjärna na.
Nu ska vi till Harberget.
Jag kan se där bakom.